พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารหนึ่งร้อยวัน ถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารหนึ่งร้อยวัน ถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จในการนี้ด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบแล้วประทับพระราชอาสน์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีล จบแล้วพระสงฆ์สามสิบรูปถวายพรพระ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนภัตตาหาร แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะจนครบสิบรูป ภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ประเคนพระสงฆ์ตามลำดับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรเที่ยวแรกสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทอดผ้าไตรอีกเที่ยวละสิบรูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสองเที่ยว ต่อจากนั้นเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์สิบเอ็ดรูป จำในจำนวน เก้าสิบสาม รูป ที่จะสดับปกรณ์เท่าพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์แล้วสวดมาติกา จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรเที่ยวแรก สิบเอ็ด ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรอีกเที่ยวละ สิบเอ็ด รูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสองเที่ยว เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงทอดผ้าไตรสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสามเที่ยว และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงทอดผ้าไตรสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสามเที่ยว ครบ เก้าสิบสาม ไตร เท่าพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบ ที่หน้าเครื่องนมัสการ หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าพระโกศพระบรมศพ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุก ที่หน้าพระแท่น เตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตก ณ มุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทรงรับการถวายความเคารพของผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เสด็จพระราชดำเนินกลับ หลังจากพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ หนึ่งร้อย วันแล้ว ตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ราชสกุล คณะองคมนตรี คณะรัฐบาล คณะบุคคล รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพ ในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช องคมนตรีไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ ในการพระพิธีธรรมจากวัดอนงคาราม และวัดระฆังโฆสิตาราม โดยตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงส่วนภูมิภาค สิบแปด พระอาราม ซึ่งได้รับการแต่งตั้งประจำพระอารามหลวงในจังหวัดต่างๆ และผ่านการคัดเลือก ตลอดจนการฝึกซ้อมตามโบราณราชประเพณีอย่างเคร่งครัดมาสวดพระอภิธรรมถวายพระบรมศพอาทิ วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วัดพระสิงห์และวัดเจ็ดยอด จังหวัดเชียงราย วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี วัดพระมหาธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดหนองแวง จังหวัดขอนแก่น และวัดศาลาลอย จังหวัดสุรินทร์ เวลา หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรม ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่ง ไม่พระราชทานแก่พระสงฆ์ แต่พระราชทานแก่วัดที่พระมหากษัตริย์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมาก ไม่ระบุพระสงฆ์วัดใดที่ไม่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จะไม่สามารถตั้งพระพิธีธรรมได้ แม้แต่ในวัดนั้นจะมีพระสงฆ์ซึ่งเคยเป็นพระพิธีธรรมมาแล้วก็ตาม ทางวัดจะแต่งตั้งวัดละหนึ่งสำรับ สำรับละสี่รูปเป็นพระพิธีธรรม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวังโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาส และวัดจักรวรรดิราชาวาส ซึ่งสวดพระอภิธรรมในบทพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ บทพระอภิธรรมใหม่ และบทพระอภิธรรมมัตตสังคหะ สำหรับวัดประยุรวงศาวาส สวดพระอภิธรรมในทำนองเลื่อน ส่วนวัดจักรวรรดิราชาวาส สวดพระอภิธรรมในทำนองกะ ทำนองเลื่อน ทำนองสรพัญญะ และคุทราชเหยียบกรวด ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชน เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภายหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาร ถวายพระบรมศพ มีประชาชนจากจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดอำนาจเจริญ เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ในฐานะทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีของไทย และในฐานะคู่พระราชหฤทัย แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร และพัฒนาประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ เน้นหลักการสร้างงานสร้างอาชีพอาทิ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการป่ารักน้ำ และโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง